เธอเท่านั้น
โทษนะคะ ฉันไม่ได้สั่งไวน์ค่ะ
คุณผู้ชายโต๊ะนู้นสั่งให้ค่ะ
ฝากไปบอกเขาด้วยนะคะว่าฉัน
ไม่ดื่มไวน์ <laughs> ไอ้มุกประจำของคุณเนี่ย ใช้ได้เลยนะครับ
ไม่ดื่มไวน์เพราะฉันแพ้ไวน์ต่างหาก
โอ้โห คราวนี้ถึงขั้นแพ้ไวน์เลยเหรอครับ นี่คุณควรจะคืนเข้าไปดีแล้วนะครับ เป็นผู้หญิงตัวคนเดียว ไม่ควรจะรับเครื่องดื่มมึนเมาจากใคร โดยเฉพาะจากผู้ชาย
เหรอคะ แล้วฉันต้องเชื่อคุณด้วยไหมคะ ฝากไปบอกเขาด้วยนะคะ ว่าฉันขอบคุณมากสำหรับไวน์แก้วนี้
ค่ะ
เฮ้ย
ใครเชิญคุณนั่ง
หืม อ๋อ แล้วคุณอยากจะเชิญพ่อหนุ่มพวกนั้นมานั่งกับคุณใช่ไหมครับ เดี๋ยวผมจะไปเชิญให้นะ
จะนั่งก็นั่ง คุณจะจ้องฉันอีกนานไหมคะ
นานครับ เพราะว่าผมคิดว่าเราคุยกันรู้เรื่องแล้วซะอีก แต่นี่คุณดันพาพ่อหนุ่มลูกเศรษฐีนั่นน่ะมาเป็นไม้กันท่าผม นี่ถือว่าขัดขวางการสอบสวนคดีของแฟนคุณเข้าใจไหมครับ
ไม่ใช่อย่างนั้นค่ะ คือ
นี่คุณ ตำรวจไม่ได้โง่นะครับ ผมอุตส่าห์ใจเย็นเป็นมิตรกับคุณ แต่คุณน่ะกลับมาลวดลายใส่ผม ทำอย่างนี้มันหมายความว่ายังไงครับ
คุณเผด็จ ฉันยินดีแล้วก็เต็มใจให้คุณสอบสวนคดีของคิมทุกอย่างเลยนะ แต่คุณพ่อเป็นห่วงความปลอดภัยของฉันนะ คุณจะให้ฉันทำยังไง
อ่ะ นี่ คุณแพ้ไวน์ไม่ใช่เหรอ โอ้โห นี่กระดกไปจะหมดแก้วเลยเนี่ย เอ้นี่คุณอำผมใช่ไหมครับ ที่บอกแพ้ไวน์น่ะ
โดนจับข้อหาพกปืนไม่มีใบอนุญาตกันเหรอ เรื่องแค่นี้พวกแกเสียท่าตำรวจได้ยังไงวะ ดูสารรูปสิ ดูสิ กลายเป็นลูกหมาตกน้ำแบบเนี้ย เพราะไม่มีพวกแกหน้าไหนสักตัว อยู่คอยช่วยฉัน ไม่ได้เรื่อง เลี้ยงเสียเข้าสุข ใครโทรมาอีกวะ สวัสดีครับอา คุณนุ่นไม่ได้อยู่กับผมครับ
ก็อาโทรไปที่ร้านของเยนุชและเด็กที่ร้านก็บอกว่าสรวิทย์มารับเยนุชไปตีกอล์ฟด้วยกันไม่ใช่เหรอ
ใช่ครับอา ผมไปรับคุณนุ่นมาเองอะ แต่ตำรวจนั่นมันกวนประสาทผม มันยกขโยงตำรวจมาตรวจแล้วว่าลูกน้องผม
อะไรนะ นี่อาแทบไม่เชื่อหูเลยนะเนี่ยว่าลูกชายนักการเมืองใหญ่จะยอมถูกไอ้ตำรวจกระจอกกระจอกลูบคมเอาอะ แล้วตอนนี้เยนุชอยู่ที่ไหนล่ะ
นี่คุณเป็นไรป่ะครับทำไมเงียบไปอ่ะ เฮ้ยนี่ นั่งหลับยังไงครับเนี่ยอย่าบอกนะกินไวน์แค่อึกเดียวแล้วเมาอ่ะ คุณครับคุณ โอ้ นี่หน้าแดงขนาดนี้เลยเนี่ย
คุณจะเก็บศพคิมไว้อีกนานไหมคะ
เออ ก็ จนกว่าเราจะคลี่คลายคดีนี้ได้ครับ
คิมเขาไม่มีญาติที่ไหนเลยใช่ไหมคะ เขาไม่มีญาติเนี่ย
จริงๆแล้วเขาก็มี
เขาเล่าว่าชีวิตเขา ไม่มีใครอีกแล้วนอกจากฉัน ฉันเป็นทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตเขา
โหนี่เมาจริงๆเหรอเนี่ย แก้วเดียวเนี่ยนะ
เขาเล่าว่า ชีวิตเขามันลำบากมาตั้งแต่เด็ก กำพร้าพ่อแม่ เขาฝันอยากจะมีบ้าน มีรถ มีทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิต แต่ว่าครั้งสุดท้ายที่ฉันเจอเขา เขามีเงินติดตัวไม่ถึงพันเลยอ่ะ
ไม่ถึงพัน แล้วมันเอาเงินจากไหนไปเสียพนันที่บ่อนตั้ง5 ล้าน นี่คุณแน่ใจนะในคิมไม่ได้แอบเก็บเงินเป็นล้านซ่อนไว้ที่ไหน
เงินล้านเหรอ
ใช่
เงินล้าน เงินล้าน
เอ้า คุณครับคุณ
อ๋อโอ๊ย
นี่จะไปไหนครับเนี่ย
ฉันจะไปไหนหรอ ฉันก็จะกลับบ้านไง กลับบ้าน
เอ้า โห แพ้ไวน์จริงๆด้วยเนี่ย ทำไงดีวะ ขืนพากลับบ้านไปสภาพแบบนี้ ได้โดนนายแนบเล่นงานจนเด้งออกตำแหน่งแน่
บอกไม่ต้องกลับบ้าน
เอาไป
ไม่กลับบ้าน
โอเคกลับบ้านกลับบ้าน เอา นี่มานี่เลย โอ้โห เมามากแล้วเนี่ย เอา เอานั่งครับ นั่งก่อน
โอ้ย
โอ้โห ที่ตัวร้อนอย่างกับเตา รู้ทั้งรู้ว่าตัวเองแพ้ไวน์ แล้วยังจะดื่มเข้าไปอีก
อ้าวพระเดชกลับมาแล้วเหรอจ๊ะ
อ๋อครับ วันนี้พี่กลับบ้านเร็วจังเลยนะครับ
ใช่แต่พี่ควรจะถามเรามากกว่านะว่าทำไมวันนี้ถึงกลับบ้านเร็วเห็นทุกทีกลับตีสองตีสามตลอดเลยฮะ
อ๋อ เอางานมาทำที่บ้านนะ
อ่าเหรอ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
แล้ว เป็นอะไร
คือ
ทำไมลุกลี้ลุกลนฮะไปไปไปหลบไปหลบไป ไหนเธอบอกว่าเธอไม่เคยคิดอะไรกับผู้หญิงคนไหนเป็นพิเศษไงแล้วทำไมพาผู้หญิงมานอนในบ้านแบบนี้ฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่
เธอ
เดี๋ยวก่อนครับเดี๋ยวก่อน
อะไรอะ
พี่อย่าเข้าใจผิดมันไม่ใช่อย่างนั้น
ไม่ใช่อย่างนั้นยังไงอะ
ผู้หญิงคนนี้ไม่ใช่แฟนผมนะครับ
ไม่ใช่แฟน แล้วใคร
เธอเป็นแฟนในคิมน้องชายอัคนีไงครับ และที่สำคัญ เธอเป็นลูกสาวของนายแนบ
ลูกสาวคุณแนบ ตายแล้วแล้ว นี่ เธอพาลูกสาวเข้ามานอนในบ้านแบบนี้นี่ ถ้าเกิดพ่อเขารู้เข้าเนี่ยคนอย่างคุณแนบเนี่ยเขาต้องไม่ยอมแน่ๆเลย
ก็เธอท่านดื่มไวน์แล้วแพ้เมาไม่ได้สติ จะให้ผมทำยังไงอะครับ นี่จะพาไปส่งที่บ้านก็ไม่ได้ก็เลยต้องพามาพักที่นี่รอให้ส่างเมาก่อนไง
ทำไมถึงได้หาแต่เรื่องนี้นะ เอางี้ เดี๋ยวเธอพาเขาเข้าไปนอนในห้องดีกว่า จะได้นอนสบายๆเสร็จแล้วเนี่ยก็ออกไปได้แล้วนะจ๊ะ
ไป
อะไรนะ แฟนของคิมนอนเมาอยู่ที่บ้านของนาย <laughs> นี่ฉันเพิ่งรู้นะ ว่าเดี๋ยวนี้เขาใช้วิธีแบบนี้สอบพยานกันด้วย
เฮ้ยบ้า เธอเมาว่าแพ้ไวน์เว้ย
นายแน่ใจนะ ว่าไม่ใช่แผนอ่อยเหยื่อให้ตายใจ
ผู้หญิงคนนี้อะนะ หยิ่งถือดีหน้าหมั่นไส้ แต่เธอก็จริงใจว่ะ ฉันแน่ใจว่ะว่าเธอไม่น่าจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับการตายของน้องชายแก
แล้วพ่อเธอล่ะ
รายนั้นน่ะไม่แน่ ฉันเริ่มได้กลิ่นไม่ค่อยดีนะเว้ยตั้งแต่ เงิน5 ล้านที่น้องชายแกมันเอาไปเสียที่บ่อน คุณนุชกานดายืนยันกับฉันว่าก่อนตายคิมมีเงินติดตัวไม่ถึงพันด้วยซ้ำ
นี่ แต่นายอย่าลืมนะ ว่าเธอรวย พ่อเธอเป็นถึงนักธุรกิจใหญ่ บางที คิมอาจจะเอาเงินมาจากเธอก็ได้
ก็เป็นไปได้เว้ย หรือว่า อาจจะเอาเงินมาจากนายแนบ พ่อของเธอ
แค่นี้นะ ไม่มีใครเคยสั่งสอนหรือยังไง ว่าก่อนเข้าห้องคนอื่น ต้องเคาะประตูก่อน
แล้วไม่มีใครสอนแกใช่ไหม ว่าอยู่ไร่เนี้ยไอ้วงจะทำอะไรก็ได้
นี่ คราวที่แล้วฉันก็คว่ำแก ยังติดใจอยากโดนอีกรอบหรือยังไงฮะ
ปากเก่งนะมึง
เฮ้ย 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 เฮ้ย